มุมมองของเทคโนโลยีอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของดีไซน์ถือว่าเป็น digital life และสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าการดีไซน์เทคโนโลยีนั้นมีไว้เพื่อดีไซน์และขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราในแต่ละรูปแบบ ซึ่งวันนี้ขอยกตัวอย่างกันภายในบูธนี้ครับผมแจ๋วมากครับ พูดถึงดีไซน์แล้วนะครับ หลายๆดีไซน์นั้นจะกลายเป็นเทรนด์ อย่างเจ้าตัว ล้อเลื่อนรถคันนี้นะครับ ซึ่งใช้สำหรับการช้อปปิ้งทั่วๆไปกับกระเป๋าใบนี้นะฮะจริงๆแล้วมองดูผิวเผินนี่มันเหมือนจะเป็นรถลากธรรมดา แต่ว่ามันอยู่ที่ คุณสมบัติอื่นๆ ที่ทำให้เกิดความโดดเด่นในนวัตกรรมตัวนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ที่ผมชอบที่สุดคือฐานล้อที่แข็งแรงมากนะฮะ แล้วก็ลักษณะของการเก็บฐานมันดึงเข้ากดเข้ามาอย่างนี้ นะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ พอเราตั้งขึ้นมาปุ๊บสำหรับท่านที่อาจจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ใช้พื้นที่น้อยนะฮะสามารถชักขึ้นลงเหมือนดาบเลยฮะ แฮนด์จับนะฮะเป็นคนถนัดซ้ายถนัดขวาสามารถปรับได้ ถนัดซ้ายถนัดขวาก็จะเป็นด้านนี้แล้วไขเข้า ถ้าถนัดอีกฝั่งนึงก็ไขกลับท่าตรงก็ได้ บิดลงก็ได้ บิดไปทางขวาก็ได้ หมุนด้านหลัง เป็นจุดเก็บฐานตรงนี้เท่มาก ล็อกอยู่ตรงนี้ฮะกดล็อกขันขึ้น ถ้าเราถนัดขวาเราก็ไว้ด้านขวาได้ แล้วก็ดึงขึ้น โอ้โห ดูแข็งแรงก็ทะมัดทะแมงมากตัวนี้ น่าจะเป็น trendsetter ได้เลยนะตัวนี้ ตัวนี้นำเข้ามาจากบริษัทที่ชื่อว่า Andersen สะกดด้วยตัว Andersen แล้วก็กระเป๋าก็สามารถเลือกได้หลายสีมากนะฮะมีสีดำสีฟ้า เก๋ไก๋อยู่ที่การใช้งานแล้วฮะ รายละเอียดค่อนข้างดี มีจุดล็อกกระเป๋าเพิ่มอยู่ด้านหลังนะฮะ รัดเข้าไปกับลำตัว สร้างความมั่นคงมาก เก้าอี้สำหรับคนที่ <laughs> ก้นหนักฮะ มันเตรียมช้อนรับเราเลย ปัว เวลาลุกขึ้นก็ ส่งนิดนึง นะฮะ ส่วนโต๊ะตัวนี้ โต๊ะอะไรเอ่ย เป็นภาษาเยอรมันซะส่วนใหญ่ อ๋อ โต๊ะตัวนี้มีพลังงานไฟฟ้าอยู่ในตัวครับ ทันทีที่เรายก โคมไฟตัวนี้ออกจากโต๊ะปุ๊บมันก็จะ หายไปทันที น่าจะเป็นเหมือนกับเนี่ยนะฮะ มอนิเตอร์นี้ไม่มีสายไฟนะครับ ถ้าโต๊ะนี้มีไฟจริงแสดงว่าถ้าเกิดผมยกมอนิเตอร์ขึ้น ดับไปเลย กลับมาวางไว้ที่เดิม ก็จะ boost ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าโต๊ะทำงานที่เป็นโต๊ะไฟฟ้าครับ ทั้งโต๊ะเลย อุปกรณ์ใดก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ จอมอนิเตอร์ ไฟ เมื่อวางลงไป ก็จะชาร์จทั้งไฟและสามารถใช้ไฟฟ้าได้ คิดได้ยังไง ไม่มีสายไฟ ที่ผมชอบที่สุดก็คือเมื่อการดีไซน์นั้นอยู่ใกล้ตัวที่สุดจนกระทั่งบางครั้งเรามองข้ามไป อย่างเช่นในกรณีนี้ เป็นการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับถ้วยแก้วครับ ตอนที่ผมเห็นตอนแรกผมก็มองดูว่าน่าจะเป็นถ้วยแก้วธรรมดาธรรมดานี่เองนะครับ แต่ว่าถ้วยแก้วนี้มีความพิเศษตรงไหนทราบไหมครับ พิเศษตรงที่ว่าถ้วยแก้วนี้ภายในนะครับถูกออกแบบมาเป็นกรวยชนิดหนึ่ง อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ถามว่าการ ตัดให้ภายในถ้วยนั้นเป็นลักษณะกรวยนั้นช่วยอะไรได้บ้าง เคยเจอปัญหาไหมครับ โดยเฉพาะสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วย ในกรณีที่เรานอนราบอยู่บนเตียง แล้วต้องการจะดื่มชาของโปรดของเราหรือดื่มยานั้น ถ้วยใบนี้จะสามารถระงับการหกที่จะหกมาบนเสื้อของเราได้ครับ ความเก่งกาจในการออกแบบบางครั้งเนี่ยจะอย่างที่ผมบอกนะครับจะอยู่ที่วิธีคิดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยู่ในคอนโดมิเนียม หรือกำลังจะซื้อคอนโดมิเนียม แล้วมักจะมีปัญหาเรื่องขนาดของห้องน้ำส่วนตัวผมเนี่ยผมมีปัญหาอยู่แล้วด้วยซ้ำไปว่าบางครั้งอยากจะมีอ่างอาบน้ำบางครั้งก็อยากจะมี shower และเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะมีอ่างอาบน้ำกับ shower ได้ในเวลาเดียวกัน ขณะที่ผมก็มายืนอยู่ในอ่างอาบน้ำนะครับ ซึ่งก็มี shower ปกติ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดคือประตูบานนี้ครับ อ่างอาบน้ำอันนี้นะครับ มีประตูอยู่ในตัวด้วยครับ นี่ครับ สามารถ ใช้ฟังก์ชันในลักษณะของการเป็น shower อาบน้ำปกติ เมื่อเราปิดประตูปุ๊บ ด้วยความแนบแน่นนะครับของตัว ประตูที่แนบไปยังบริเวณขอบของตัวอ่างอาบน้ำแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้เราเทน้ำเข้าไปอยู่ในอ่างอาบน้ำนี้ได้เต็มเหมือนปกติ มิสเตอร์เอ็ดการ์เขาเป็นคนออกแบบและสร้างจักรยาน คันนี้ขึ้นมา เพราะว่า ภรรยาเขาจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพของขานะครับทำให้เขาเดินได้ไม่ปกติ ก็เลยอยากจะถีบจักรยานแล้วก็พาภรรยาไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ก็เลยออกแบบจักรยานตัวนี้ชื่อ B Mobile เนี่ยออกมาเพื่อให้เขาได้มีโอกาสนั่งกับภรรยาของเขา เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความรักครับ ถึงแม้ว่ารถจะดูค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่คันนี้สามารถที่จะถอดเก็บไว้หลังรถได้เลยฮะขั้นแรกก็ถอดแฮนด์ออกมาก่อน แล้วก็ทำการปลดล็อกของตัวต่อเชื่อมระหว่างล้อคู่หน้ากับคัสซี โอ้โห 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 perfect เยี่ยมยอดเลยเป็นการบอกให้เราเห็นว่า มีส่วนประกอบเพียงแค่ 3 ชิ้น แล้วก็มี สุภาพบุรุษอีกท่านหนึ่งซึ่งมีปัญหาทางด้านสุขภาพขาเหมือนกันนะครับ ก็สนใจทันที นี่แหละครับ D Digital Life